จากนักฟุตบอลโนเนมที่เคยวิ่งไล่ตามความฝัน หวังจะได้เล่นให้กับทีมรักในสักวันหนึ่ง สู่วันที่เขาก้าวขึ้นมาอยู่จุดที่เคยฝันอย่างเต็มภาคภูมิ แฮมศุภศักดิ์สารภี มาณวินาทีนี้คงไม่มีใครไม่คุ้นหูชื่อของแฮมศุภศักดิ์สารภีกองกลางก้นกุฏิที่อยู่ในชุดสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2020-2021 ของสโมสร BG PATHUM UNITED ที่แฮมได้ถูกบ่มเพาะฝีเท้าในระดับนักฟุตบอลเยาวชนของสโมสรนานถึง 5 ปี มาณวันนี้เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพของชุดใหญ่เบียดตำแหน่งสตาร์ดังของไทยลีกได้อย่างเต็มภาคภูมิ แฮมศุภศักดิ์สารภี เขาเติบโตในครอบครัวที่มีคุณพ่อชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก ถึงขนาดมีไอดอลอย่างเดวิดเบคแฮมเป็นไอดอลเมื่อสมัยท่านยังหนุ่มๆ ชื่นชอบจนถึงขนาดตั้งชื่อลูกของเขาว่าแฮมเพื่อให้ลูกของตนได้เดินรอยตามไอดอลที่ชื่นชอบ แฮมจึงเติบโตมาด้วยความใกล้ชิดกับกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก เมื่อคุณพ่อไปดูบอลที่สนามแข่งขัน แฮมก็จะติดตามไปด้วย เพื่อไปซึมซับศาสตร์ลูกหนัง และยอดทีมที่แฮมไปดูในตอนนั้นก็คือ BG PATHUM UNITED จนรู้สึกชอบมากๆ และหวังว่าสักวันหนึ่ง ตนจะมายืนณจุดๆนี้บ้าง จนความคิดนี้มามีบทบาทต่อการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของแฮมเป็นอย่างมาก ก็เริ่มต้นขึ้นจนเมื่อแฮมได้เข้าศึกษาต่อในระดับม.1 ที่โรงเรียนฐานปัญญา ในการเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังก็เริ่มต้นขึ้นทันทีจากคำแนะนำของคุณพ่อและเพื่อนๆในวัยเดียวกัน จนบ่มเพาะฝีเท้าอยู่นานนับปี กระทั่งมีโอกาสครั้งสำคัญก็มาถึงเมื่อปี 2014 ยอดทีมในฝันอย่างเดอะแรบบิท BG PATHUM UNITED ในขณะนั้นได้เปิดคัดนักฟุตบอลเยาวชนเข้าสู่ทีม ทันทีที่แฮมได้ทราบข่าวจึงไม่รอช้า หิ้วสตั๊ดคู่ใจเดินทางไปคัดตัวทันทีในวัย 15 ปี ภาพที่แฮมเห็นเมื่อไปถึงสนามคัดตัวเมื่อเด็กๆนับพันจากทั่วประเทศในวัยเดียวกัน มารวมตัวอยู่ที่เดียวกันเพื่อมาคัดตัวเหมือนกัน จึงเป็นอุปสรรคสำคัญที่แฮมต้องผ่านมันไปได้ แต่แฮมก็ไม่ย่อท้อกัดฟันสู้ทุกครั้งเมื่อได้รับโอกาสลงสนามพร้อมสไตล์การเล่นที่สวยงามมุทะลุดุดันวิ่งไม่มีหมด จนแฮมฝ่าด่านหินมาหลายต่อหลายรอบ จนเด็กนับพันคงเหลืออยู่หลักร้อยและจบวันคัดในวันนั้น เด็กผู้ผ่านการคัดเลือกคงเหลือเป็นหลักสิบ จนวันประกาศผลผู้ผ่านการคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลเยาวชนอย่างเป็นทางการก็เริ่มต้นขึ้น หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของแฮมศุภศักดิ์สารภีอยู่ในนั้นด้วย แฮมจึงได้เดินทางเข้าใกล้ความฝันของเขามากขึ้นทุกนาที จึงนับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเด็กหนุ่มวัยเพียง 15 ปี ที่อยู่ในชุดเยาวชนของไทยลีก หลังจากนั้นแฮมตัดสินใจเดินทางเก็บกระเป๋าย้ายเข้าไปฝึกศาสตร์ลูกหนังในรั้ว BG PATHUM UNITED อย่างเต็มตัว เพื่อเดินตามความฝันที่วาดเอาไว้ ต่อมาชีวิตในรั้ว BG ปทุม แฮมเริ่มต้นได้ดีเมื่อไปคว้าแชมป์ไทยแลนด์ยูทลีกระดับประเทศร่วมกับทีม แต่แล้วเมื่อแฮมย่างเข้าสู่วัย 18 ปี แฮมโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักบริเวณหัวเข่าต้องพักยาวถึง 7 เดือน ซึ่งกว่าจะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมต้องใช้เวลาปรับตัวเพิ่มอีก 2 เดือน รวมแล้วแฮมเสียเวลาเกือบทั้งปีไปกับอาการบาดเจ็บของตัวเอง แต่แฮมก็ไม่ย่อท้อกัดฟันสู้ทำทุกวิถีทางให้ตัวเองกลับมาเล่นฟุตบอลและเดินตามความฝันให้ได้ดังเดิม จนกระทั่งแฮมอายุได้ 19 ปี หลังจากกลับมาเล่นได้เต็มที่ แฮมถูกเรียกขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ แต่ในขณะนั้นสัญญาเยาวชนของแฮมกับ BG ปทุมได้หมดลง แต่สโมสรยังมองเห็นถึงศักยภาพในตัวแฮมและส่งแฮมไปเก็บประสบการณ์กับสโมสรราชประชา FC ทีมพันธมิตรในศึกไทยลีก 3 และแฮมก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด จนกระทั่งในปีนี้ทางสโมสร BG ปทุมได้เรียกตัวแฮมกลับมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ และสลับปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ โดยยอดกุนซือฉายาดาราเอเชียอย่างดุสิตเฉลิมแสง ได้มองเห็นถึงศักยภาพในตัวแฮมให้ลองขยับขยายจากตำแหน่งกองกลาง สู่แบ็กซ้ายที่แฮมไม่เคยเล่นมาก่อนทั้งชีวิต เกิดความประหม่าขึ้นทันทีในหัวของแฮมว่าจะเป็นตัวถ่วงของทีมไหม ในทีมมีแต่สตาร์ดังคับคั่งในไทยลีกอย่างมากมาย ตนจะเล่นได้ไหม แต่ความกังวลก็หมดลงเมื่อยอดกุนซือลงมาติวเข้ม และแนะนำแนวทางในการเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายไว้ให้ทั้งหมด เรียกง่ายๆว่าพี่จะปั้นน้องให้เล่นเก่งกว่าตัวพี่เอง จนถึงขนาดแฮมออกมาให้สัมภาษณ์ว่าโค้ชโอ่งบอกให้ผมอย่ากังวล เขาคอยแนะนำการยืนตำแหน่งวิธีการเล่นคอยบอกผมว่าให้เล่นเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด จนแฮมเริ่มปรับตัวได้และถูกขัดเกลาจากสตาร์ดังของทีมอย่างมากมาย จนขยับขยายฟอร์มการเล่นให้เทียบชั้นกับรุ่นพี่ๆได้เป็นอย่างดีในตอนฝึกซ้อม จนในเกมอุ่นเครื่องกับสโมสรการท่าเรือ FC เมื่อช่วงกลางปี 2020 ที่ผ่านมา แฮมได้รับโอกาสลงสนามกับทีมเป็นครั้งแรก และเป็นความตื่นเต้นที่เขาไม่เคยลืม ก่อนเกมที่โตโยต้าไทยลีกจะเริ่มขึ้นกับสุพรรณบุรี FC แฮมได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริง พร้อมยิงประตูให้กับทีมตั้งแต่นัดแรกประเดิม พร้อมกับเสียงชื่นชมฝีเท้าของเขาที่สามารถเล่นร่วมกับแข้งดังในทีมได้อย่างลงตัว และมาวันนี้กองกลางวัย 20 ปี แฮมศุภศักดิ์สารภีกำลังสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองอยู่ในชุดแชมป์ไทยลีกในฐานะนักฟุตบอลของสโมสร BG PATHUM UNITED ไม่ใช่ฐานะกองเชียร์อีกต่อไป โดยข้อคิดจากประวัติของแฮมศุภศักดิ์สารภีนั่นก็คือ ถ้าวันนี้คุณทุ่มเทและหลงใหลในความฝันของคุณพอๆกับชีวิตของคุณ คุณก็เก่งพอที่พร้อมจะรับความฝันของคุณไว้ในมือ